องุ่นแม่มดโอเค โอเค โอเค แม่มดไม่มี
ไม่ได้เอามาเลยหายาก
แม่องุ่นแม่มดไม่มีไม่มีมีแต่คิมสัน
หายากไม่รู้มาขาย150ก็ขายไม่ออก
อ๋อ นี่80เองเหรอ มันเป็นไง
นี้ด้วยนะลูก
แช่ไว้เช้า แช่ไว้เช้าไม่ต้องใส่น้ำมั้งเนาะเช้าก็ทำแล้วอ่ะ
ใส่ตู้เย็นไว้เนอะ
จ้ะใส่ตู้เย็นไว้
นี่นะถุงละโลนะ
อืม อันนั้นโลนึงอะเจ๊
อันนี้โลงป่ะ
วาว50 บาท เอาให้นะ
เฮ้ยหายไปไหนมาเนี่ย ฮะ หายไปไหนมา หายเรื่อยเลย
ไม่ได้หาย
นี่6 ลูก เป็น220 บาทจ้า
อ้าวสามช่อ
ไม่เอาอะเป็นพวง
จะไอหรือเปล่าวะไออยู่
เจ๊เอา
สามพวงอะเนี่ย
สามช่อเนี่ยเออ
สามช่อ